Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday to
Happy birthday to you.
you. เวลามีความสุขมากๆนะคะ
เรามีความสุขมากครับ
ทะเลรักน้องเวลาค่ะ
รักน้องเวียมากครับ
Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to
to
you.
you.
เวลามีความสุขมากๆนะคะ
เรามีความสุขมากครับ
ทะเลรักน้องเวลาค่ะ
รักน้องเวียมากครับ
โอ้
Happy birthday, Happy birthday to you.
โอ
โอ้
ขอบคุณครับวันเกิดพ่อแม่แล้วครับ
้ขอบคุณครับ ได้อะไรคะคุณป่วน
ได้ปีโป้ครับ
ขอบคุณคุณหมอหรือยัง
จากใครครับ จากใครครับ
ขอบคุณเลยครับ
หรอครับขอบคุณให้แม่ดูอีกทีหนึ่งได้ไหมครับว่าสวย
ไหว้สวย
ครับแม่ครับ
ๆเออขอบคุณคุณหมอลูก
ๆขอบคุณคุณหมอครับ
อะไรครับ